กล่าวต้อนรับและรายงานสถานการณ์ในพิธีมอบเงิน
2 คน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต รายได้ประมาณเดือนละ 13,000 บาทต่อเดือนมอบผ้าห่มช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
แล้วก็ท่านปลัดอาวุโสรักษาราชการแทน ท่านนายอำเภอเมืองพี่น้องอสมรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็นที่ 6 กันยายน 2564 นะฮะที่ทำให้ส่วนหนึ่งของ
ยังครับไม่เป็นไร
นี้นะคะ
ยังนะครับ
หาทางสังคมกรณีฉุกเฉินแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน2ค่ะ
ครับทีหลัง มีแล้วมีแล้ว
คมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ